ดูว่าไส้อั่วระดับประเทศลำเตี้ยว อันนี้เปิ้นย่างก็ไว้ทอด
ทอดเจ้า
ทอดเนาะ
เจ้า
อ้าว ไส้อั่วข้าวแป้งป้าแดงงวนลาย ดั้งเดิมแบบว่าดั้งเดิมอะไส้อั่วเจ้าดังเหมือนกัน คือไส้อั่วป้าต้อยนะครับ อยู่กลางกาดสันป่าข่อย นี่เป็นอันดับต้นๆของไส้อั่วสายทอดเชียงใหม่เหมือนกันนะครับ เอาคือครับ เอาเอาสองเส้นหั่นเลยจิ้มเลยไส้อั่วละปูนแต่มีขายที่เชียงใหม่นะครับ บ่ได้กิ๋นฟั่งตาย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  สวัสดีครับตองเหนือเสืออาหารเมือง
ก็ยังคาเฟ่หรอพี่
<laughs> บ่ได้กิ๋นฟั่งตาย วันนี้ปิ๊กมาแหมแล้วกับเรื่องราวของไส้อั่ว
ไส้อั่วภาคสอง
ไส้อั่วภาคสองขอบคุณสำหรับ อี พี แรกก่อนที่ทำให้มี อี พี สอง
มันเป็นจะได้เนี่ย
เพราะคน มันได้รับการตอบรับดีเฮ้ยเออคนมักไส้อั่วนักเฮ้ยจาก อี พี หนึ่งเขาแล้วเนี่ยมันเป็นไส้อั่วแบบสายย่างแต่อันนี้แหมสายหนึ่งสายแหมทางเรื่องหนึ่ง
เป็นจะได้พี่
สายรับแขก
สายรับแขก
อ่าจะมีไส้อั่วทอดห้องอย่างห้องดั้งเดิมห้องขึ้นยังมาออกเลยกับมาตีแรกเลยมาที่นี่เลยกาดหลวงไอ้ที่คนทุกทิศทุกทางเปิ้นฮู้จักไส้อั่วเนี่ยมันฮู้จักจากกาดหลวงไปก่อนเนี่ยเขาก็เลยมาดูว่าที่กาดหลวงเนี่ยอันนี้เจ้าลำอย่างใดเป็นอย่างใดจะไปจิ้มกันก่อน เพราะมันหูลืมละกินจัดเมินละแล้วก็ลืมแล้วเพราะมันดั้งเดิมเกิน
เมินเกิน
เออมันเมินเกิน
ไส้อั่วฮับแขกสายฮับแขก
ไส้อั่วใส่ฮับแขกวันนี้จะไปกินก่อนมาตีแหลกกาดหลวงปะ นี่เลย เจอแล้วดำลง
เออ
โอ้เจ้าดัง
อ๋อที่ว่าตะกี้คือไส้อั่วดำรง
ไส้อั่วดำลงเนี่ยอันใครเขาจ้างทั่วไทยแล้วเปิ้นมากับเปิ้นก็มาซื้อกันที่เนี่ย
อันนี้ระดับประเทศเลยนะพี่
ไส้อั่วระดับประเทศดูว่าไส้อั่วระดับประเทศลำเตี้ยว
เอ็นเลย
อันนี้เปิ้นย่างก็ไว้ทอด
ทอดเจ้า
ทอดเนาะ
เจ้า
อันนี้ใส่ทอด
จะหั่นเลยก็ค่ะ
หั่นเลยไส้อั่วที่นี่มีแบบเดียวนะครับไส้อั่วทอดดำลงมีแบบเดียวเท่านั้นที่สี่สิบบาทครับเนี่ยซื้อมากินแน่ เป็นกิโลก็โลสี่ร้อย
สี่ร้อยค่ะ
นอกจากมีไส้อั่วแล้วมีตับทอดหมูทอดซี่โครงอันนี้อย่างไร อันนี้อันใหญ่มากตั้งแต่เนี่ย สามสิบ อันนี้มันแพ็กเกจที่หิ้วขึ้นเครื่องได้ขายไปขายเป็นแพ็คซี่เสิร์ฟนี่เนาะ
เจ้า
คนหนึ่งหิ้วได้สองชุด
แต่ถ้าถ้าโหลดก็คือได้หมด
ได้หมดเนาะถ้าโหลดไว้ใต้ท้องเครื่องนะครับได้หมดเลยเออนี่ นี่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 หิ้วขึ้นเครื่องได้นะครับ เข้าห้องน้ำก็ไปเตะกินในเครื่องก็ได้อยู่นะครับ อ๋อใช่
ยากหน่อย
อันนี้กลับบ้านนี่มีเบียร์สามขีดห้าขีดเนาะครบไปเดี๋ยวห้องไปซอสที่กินกัน เห็นก็ว่าร้อยละเก้าสิบของร้านไส้อั่วนะ มันมันมีที่กินเว้ย <laughs> ซื้อแล้วก็คือมันมีโต๊ะนั่งมาเข้าใจ มาละไส้อั่วดำลงขออนุญาตเปิดแมส อ้าว เครื่องหอมหอมอ่ะ อืมหอมเครื่อง ชิ้นแน่นขนาด
แน่นมากเลยครับ
อืมถ้ามันหอมแบบ คืออารมณ์เหมือน แต้มแต้มของเราเหมือนเอาเครื่องไปพัดก่อนพัดก่อนแล้วมันงัดอย่างเงี้ยคล้ายๆคล้ายๆมันหอมจากพัดมาแล้วอ่ะก็งัดอย่างเงี้ยคือเหมือนๆนะแต่จริงๆแล้วคือไส้อั่วนี้เปิ้ล
อาจจะโดนน้ำมันก็ได้เพื่อทอดอ่ะ
เปิ้ลเปิ้ลน่าจะเอาไปนึ่งแล้วเอาไปทอดมากกว่า เครื่องก็แน่นดีนะแต่ว่าด้วยความที่มันแบบมันคือรสชาติกลางๆแต้ๆเลยทุกภาคทุกวัยทุกเพศก็เลยมักไส้อั่วดำรงมันเลยขายได้ยอดขายเลยได้เยอะจริงๆจริงๆไส้อั่วดำรงนี่ทำได้ดีเกี่ยวกับพวกแพคเกจจิ้งขายแล้วก็อยู่กลางกาดดวงเลยโด่งดังคน ต่างถิ่นเนี่ยชอบมากกว่าด้วยรสชาติมันบอกให้เข้มมากกลมกล่อมเหมือนกันไส้อั่วดำรงมาได้กินฝั่งไต
ดีแต่
เดี๋ยวเดี๋ยวจะติดจะติดไหนก็จะติดไหนก็
นี่นี่นี่ มีกล้องก่อน นี่เนาะมีกล้องนี่ถ้ามาวันเสาร์วันอาทิตย์นี่มีทางได้มายืนอยู่ตรงนี้แน่
แอปเปิลปีกอะ
เออมันเข้ามาได้ มันยุ่ง เอาสุมาด้วยนะครับ สุดเอื้อม ไส้อั่วดำรงมาได้กินฝั่งตาย ขอบคุณครับป้าไก่ทำร้านหนึ่ง มันตอนนี้อยู่ที่ไหนอ่ะ
อยู่ที่ไหนอ่ะ
อยู่บนเส้นถนนงวนลายที่มีถนนคนเงินวันเสาร์นะครับอยู่ร้านไส้อั่วข้าวแป้งป้าแดงงวนลาย ไปไปจิ้มกัน
เดี๋ยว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 
ฮะ
แป้งมันคืออย่างวะพี่
ก็เปิ้ลบอกว่าเปิ้ลแป้งมาจากแป้งข้าวเจ้าไว้นะกับหมูไว้นะได้หมูหัวไปจิ้มก่อนเปิ้ลขายมาสี่สิบปีละ
โอ้ยาวนาน
ไอ้ไอ้ยังไม่ได้กินเลยสี่สิบปีผ่านมาเนี่ยจะมากินวันเนี้ย
จะมาจิ้ม
ไป โอ้นี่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 สวัสดีครับป้าแดง นี่มันปะครับ
เจ้าอันนี้ค่ะไส้อั่วข้าวแป้ง
ไส้อั่วข้าวแป้งสแป้งข้าวแป้งข้าวเจ้ากับหมูไอ้หนอ
เจ้า
นี่หรอครับ
เครื่องมันก็เหมือนไส้อั่วจีนเนี่ยนะคะอันนี้เป็นไส้อั่วจีน
แต่อันนี้เขาจะมีข้าวแป้งเนาะ
เจ้า
หมูล้วนกับ
ไส้อั่ว
ข้าวแป้งผสมหมู
เจ้า
แต่ถ้าสูตรเมืองเมืองแต่แต่เนี่ยของป้าแดงนี่คือสูตร ข้าวแป้งผสมหมู อันเดี๋ยวจิ้มอันนี้ดีกว่าเอาข้าวแป้งอันเอาหมูล้วนเห็นหน่อยอ่ะ
เนี่ยหมอเอี้ยเนาะ
ครับ
อันนี้กับหมอเอี้ยเนาะ
ครับ นี่ข้าวแป้งเซ็ตนี่ของป้าดาป้าดานี่มีขนมเส้นของป้าดามีกี่แบบ
มีอันนี้กับขนมกับข้าวซอย
อ๋อเป็นข้าวซอยกับน้ำเงี้ยวอ่ะ
เจ้าแล้วตอนนี้นี่
เอาเอาน้ำเงี้ยวด้วยเนาะกินน้ำเงี้ยวตัว
มันได้เลย
หิวหิวทำแล้วหิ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 ว
โอ้ใหญ่น่ะ
อืม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมันเป็นบ่ได้กินฟั่งแต่ไส้อั่วมีหนมเส้นมาตัวเดียวนะ
โอ้ของเครื่องข้างเคียงเอาแล้วนะ
อันไหนเป็นอันไหนน่ะ
สีดำๆนี่นะเป็นหมูล้วนลากกับสีแดงๆนี่นะเป็นไส้อั่วข้าวแป้งเนาะจิ้มข้าวแป้งเอาดีกว่า
อันนี้อะไรอ่ะ
ข้าวแป้ง
ห้าสิบบาท
อืม
อืม
อืมอืมแห้งเลยอ่ะมีหมูกับแป้งนุ่มๆนะฮะตัวอ่ะก็ไม่ได้เชิงจะแน่นนะแต่ว่าก็ไม่ได้หลวมเอาหมูลองหมูหมู หมูล้วน อืม หมูแล้วก็มีเครื่องเครื่องนักๆหน่อยอ่ะ อืม
แน่นเครื่อง
อืม
หอม
คนละแบบนะคนละแบบเลยนะ
โอ้แต่ร้านนี้มันทำทำกับเยี่ยมขนาดนี้เหรอ
อืม นี่ครับครับเหมือนกินข้าวของอีสานเลยอ่ะจิ้มน้ำอ่ะ แต่ดีร้านนี้นะเป็นร้านไส้อั่วน้อยร้านนะเอาแต่นะ ที่มันมีเก้าอี้นั่งเนี่ยขอบอก
โอ้ว่ะ
ไปปกตินะมันมีโต๊ะนั่งนะครับ คนซื้อที่บ้านหมดอะแบบแปลกเหมือนกันนะร้านไส้อั่ว อย่างคนแบบเปิดร้านไส้อั่วเป็นร้านอาหารไปเลยวะ
ส่วนมากคือปิ้งก็คือปิ้งอย่างเดียว
อืมเออถ้าไปกินไส้อั่วที่ไหนนะแบบ น้อยร้านที่ไม่ได้นั่งกินอะ ร้านร้านน้อยๆนะ อยู่ตรงวัวลายติดถ้าจะบอกว่าดังๆของวัวลายนี่ติดก๋วยเตี๋ยวปูเต็งอ่ะไส้อั่วป้าแดงติดก๋วยเตี๋ยวเต็งเลยตรงบนถนนคนเดินเลยง่าย
ปากมันแหบ เสียงลือเสียงเหลือง
ตัดเรียบไส้อั่วป้าแดงนี่นะอยู่งัวลายน่าจะเป็นเจ้าเดียวในงัวลายนี่ในขายไส้อั่วดั้งเดิมแบบว่าดั้งเดิมอ่ะเอาง่ายเครื่องมาได้เข้มนะแต่กลมกล่อมมาได้ใส่ใบบะขูดนี่มามีอ่ะเจ้าคงจะใครอย่างนั้นใส่น้อยๆแต่รสชาติดั้งเดิมกลมกล่อมสำหรับคนที่ ชอบรสชาติที่มันไม่ได้จัดจ้านอุ้ยดีกว่าเครื่องเคียงผักกับขิงซอยอ่ะโอ้อร่อยแนะนำใครขับรถผ่านให้ลองกินนะเหมือนเราซดซดซื้อไส้กรอกตอนบ่ายๆกินเนี่ยมาจอดโฉบปั๊บซื้ออยู่ข้างทางนี่เลยแต่ถ้าจะปึงกับข้าวนึ่งเนี่ยต้องไปไส้อั่วในหมูล้วนหมูล้วนนี่กินแล้วเข้าเปิงอยู่
โคตรเมืองอ่ะพี่
เมืองมากไส้อั่วป้าแดงไม่ได้กินฝั่งตาย
แหละ
นี่ เรียบร้อยไส้อั่วป้าแดงไม่ได้กินฝั่งตาย มาหันตี้แล้ว กาดสันปักคอย ไส้อั่วเจ้าดังเหมือนกันสายทอดเหมือนกันนะเนี่ยคือไส้อั่วป้าต้อยนะครับอยู่กลางกาดสันป่าข่อยเริ่มขายตั้งแต่บ่ายสองตอนนี้บ่ายสองไปละไปไปชิมกันลุย เปิดหรือยังครับ
มีครับเอาอะไรครับ
มีกี่แบบครับไส้อั่ว
ไส้อั่วมีแบบเนี่ยครับ
แบบเดียวขายยังไงครับ
ขีดละสี่สิบครับผม
ขีดละสี่สิบโลสี่ร้อยเนาะ
ครับ
นอกนั้นก็มีหมูทอด
หมูทอดครับผมหมูเส้น
หมูย่างหน้าตั้งสามชั้นเนาะเอาจิ้มไส้อั่ว
จิ้มไส้อั่วเนาะครับได้
เอาก้อมนี่ก็ได้ครับ ก้อมนี่เลย
ก้อมนี่นะ
ครับไส้อั่วป้าต้อยนี่ขึ้นชื่อของฝากเชียงใหม่
ลำฮะ
ต้องกินฮ้อนๆเนาะ
แม่เปิ้ลจะทอดเช้าๆตีห้าเนาะทอดร้อนๆเลย
ไม่ก็ขายตั้งแต่ตีห้านะกะ
ตีห้าเริ่มขายละถึงแมลง
วันนั้นผมมาเปิ้ลบอกเปิดบ่ายสองใครบอก
เปิดวันค่ำ
โอ้ค่ำกะ
ครับ
ผมต้องแก้ข่าวเปิดทั้งวันตั้งแต่ทอดตั้งแต่ตีห้านะครับแต่ยี่บอกว่าบ่ายสองอ่ะแต่แค่หันเปิ้ลทอดมาตีห้าเด้อ นี่เป็น อันดับต้นๆของไส้อั่วสายทอดเชียงใหม่เหมือนกันนะครับนี่นะ
ครับ
เข้มเข้มเข้มหน่อยไข่ทอดทอดเหมือนกันก็เข้มเนอะก็เข้มเข้มเนอะ
แบบแพ็คสุญญากาศผมมีในตู้ฮะสำหรับเดินทาง
อันนี้ต้องเอาไปทอดทำหน่อยก่อนครับ
ไปอุ่นสามถึงห้านาทีปิ้งทอดเวฟได้
ปิ้งทอดเวฟทำตามถึงห้านาทีได้เนาะ ถ้าใครซื้อไปเอาไปแต่เป็นแพ็คสุญญากาศนะขึ้นเครื่องได้เนาะครับ
เครื่องได้ครับ
แล้วก็เอาไปอุ่นไปปิ้งถ้ามีเตาย่างก็ย่างน้อยสามถึงห้านาทีลอยเอาเห็นไหมเห็นไหมเอามาขีดเนาะ
ทำขีด
เอามาขีดครับและเช่นเคยร้านไส้อั่วดีๆลำๆดังๆนะ มันตึงมีที่นั่งกิน
ต้องไปดู
จิ้มแล้ว เป็นไส้อั่วทอดเมืองเมืองมากเข้มอร่อยสายทอดไส้อั่วต้อยนี่อยู่แกดสับปะคอยขายตั้งแต่เจ้าเลยบ่ายๆก็หมดละ ทอดตั้งแต่ตีห้าถ้าใครอยากดูตอนทอดมาตั้งแต่ตีห้าได้เลย แต่ตอนนี้บ่ายสองแล้วตันละทอดหมดแล้วไส้อั่วป้าต้อยมากินฝั่งตาย เนื่องจากว่าป้าต้อยมาอยู่นะครับก็เลยฝากให้เปิ้ลไว้เดี๋ยวให้ป้าต้อยมาตีคนเดียวครับขอป้าต้อยมาตีด้วยกันนะครับ ไส้อั่วป้าต้อยมาได้กินฝั่งตาย
ขอบคุณครับ
เฮ้ยอยู่ไหนแล้วเนี่ย
อยู่ไหนแล้วเหรอดูตอนนี้อยู่กาดธานิน มาแหมเจ้าหนึ่งเป็นไส้อั่วบอกเลยก็ได้ไส้อั่วเมืองยองเป็นเส้นเส้นนี่เส้นเสาห้าบาท ไส้อั่วเมืองยองอันนี้ปิ้งอันเดียวที่มันปิ้งอยู่เนี่ยรับแขกเหมือนกันอยู่ในกาด
หิวแล้วหิวแล้ว
หิวไปลุย หิว เฮ้ยมาถึงแล้วไส้อั่วเมืองยอง นี่อยู่ในกาดเลยสวัสดีครับนี่กี่แบบแม่
แบบเดียวลูก
แบบเดียวเหรอเส้นเท่าไหร่ครับ
เส้นสองห้าครับ
เอาเอาสองเส้นหั่นเลยจิ้มเลย
คนลำแต้แต้เนาะ
ว่าลำแต่บัดแต่ดูเป็นแพ็คนะอันนี้แพ็คไปไหนครับ
ของฝากครับของจองอ่ะ
นี่ประจองประสั่งมาเนาะไส้อั่วเมืองยองนี่เป็นไส้อั่วเมืองละปูนนะครับแล้วที่ละปูนมีขายก่อ ที่ละปูนมันมีไส้อั่วละปูนแต่มีขายที่เชียงใหม่นะครับ
นี่ตะปูดมี
นี่เราพูดมามีครับ
เจ้ากำลังซื้อเชียงใหม่เยอะ
ซื้อเชียงใหม่กำลังซื้อเชียงใหม่เยอะกว่าเนาะโอเค เอาเอาลอมลอมเส้น
อันนี้ยังว่าน้อยไปนะสองเส้นนะมีคน แบงค์ชาติก็คือหั่นร้อยห้าสิบเส้นเจ้า
ก็ทุกคนเอาไปเลี้ยงกันครับ
สองชั่วโมง ครับเลี้ยงอ่ะ
จดเลยจิ้มเลยอีแม่บอกว่าไส้อั่วลำๆต้องมากาธานินเท่านั้นไส้อั่วเมืองยองเมืองละปูนแต่มีขายที่เจียงใหม่เนี่ย
เชียวกิน เอาเลย
อืม
คนนึงกว่าไอ้
นั่นอร่อยมากอืมมันเครื่องแน่นหอมทอดย่างเป็นเส้นเส้นละสองห้าบาทกินง่ายเนื้อแน่น เครื่องเครื่องแน่นเลยมันแทบจะมามีเลยนะเนี่ยอร่อยเป็นของฝากรับแขกได้ดีมากขายเป็นแพ็คแพ็คเท่าไหร่ครับแม่แพ็คละสองร้อยบาทก็คืออันละร้อยข้างในนี่มันมีอยู่ห่อละสี่เส้นนะก็คือซาวเส้นซาวห้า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 
กินง่ายนะครับเป็นแพ็คเลยเนาะ
แม่นแล้ว
เอาไปอุ่นอย่างเดียวเลยกินได้เลยสั่งออนไลน์ก็ได้แพ็คละสองร้อยบาทของฝากเมืองยองยองลำพูนเมืองลำพูนเนาะแต่ซื้อลำพูนมาได้นะครับต้องมาเชียงใหม่ใครไม่อยากกินไส้ของฝากเมืองยองต้องมาเชียงใหม่นะครับ ไส้อั่วเมืองยองไม่ได้กินฟั่งตาย นี่เลยมาแล้วครับชิมเรียบร้อยแล้วไส้อั่วเมืองยองปิดนี่เลย นี่ไส้อั่วเมืองยองไม่ได้กินฟั่งตาย
โอ้ใหญ่โตแบบนี้นะ
ฮ้อนไหว ไปหั่นไปนี่ไปกัดติ๊กเข้าบ้านตัวเก่าดีกว่าเย็นสบาย ไส้อั่วนี่นะตั้งแต่ อี พี แรกนะส่วนมากเป็นไส้อั่วย่างอีกว่ะบอก ไส้อั่วย่างมีความเป็นพื้นบ้านแต่เข้าใจว่าไส้อั่วที่เราไปรอบแรกๆเนี่ยมันแปลงมามาถึง สามสี่สิบ ปี อี พี นี้เนี่ยเพราะว่าเป็นรสชาติของต้นตำรับไปเลย อ่ารสชาติต้นตำรับ สามสี่สิบ ปีแรกทั้งนั้นคิดว่าน่าจะมาจากสิบเกินสี่สิบห้าสิบ ปีที่ผ่านมานี่เองอะเรื่องไส้อั่วนี่นะน่าจะเป็นแบบนั้นเป็นรสดั้งเดิมที่คนกรุงเทพเปิ้ลฮู้จักคนต่างถิ่นฮู้จักไส้อั่วเชียงใหม่ในฐานะนี้ก่อนมากกว่า จนมาถึงตอนหลังๆเนี่ยมันก็เติมแต่งกลิ่นรสสีหรือความเข้มข้นของรสชาติเข้าไปที่หลังมันก็แตกสาขาไป หลายเจ้าที่เขาไปกับเต้อี พี แรก
โอ้เห็นภาพเลยเนาะ
เห็นภาพไหม
เห็นภาพเลยพี่เข้าใจเลย
อ่า เข้าใจละเพราะฉะนั้นเราเวลาเราไปจิ้มไส้อั่วแต่ละตีที่มันรสชาติอันแน่นอนตรงแต่ละตีรสชาติไม่เหมือนกันสักตีอะ แต่แต่ละตีมันก็มีที่มาที่ไปของมันแต่ละยุคแต่ละสมัยต่างกันการขายก็ต่างกันการนำเสนอการตลาดของคนก็ต่างกันเนาะหลายอย่างทำให้มันมี อี พี สอง ที่เราจะต้องแยกตั้งแต่ระหว่าง อี พี หนึ่ง กับ อี พี สอง เนี่ยคือมันออกมาที่ชัดเจนแต่นี่แหละก็เป็นบทสรุปของไส้อั่วเจียงใหม่เนี่ยส่วนมากส่วนมากเลยแล้วกันนะมันที่จังหวัดอื่นก็มีนะภาคเหนือเนี่ยแต่เจียงใหม่มันก็จะประมาณนี้ครับใครมีอย่างแนะนำไอ้มาก็คอมเมนต์มาได้เลยว่าเปิ้ลมีอย่างมากกว่าไปกว่าที่ไออูนี่จะได้มาช่วยกันแชร์ความรู้เนาะแล้วก็ร้านไหนที่มีไส้อั่วลำ แหมนี่นะคอมเมนต์มาจะไปเนี่ยต่อ อี พี สาม แน่นอนนะครับฝากช่วงบาร์ได้กินฝั่งตายกับช่องตองเหนือเสืออาหารเมืองทาง YouTube Instagram Facebook มาเดี๋ยวมี TikTok ครับนะ
อะไร
เออ TikTok ก็มี
ตอบละกะ
ไปดู กลากุมภามีนาเดี๋ยวไปพอใน TikTok นะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับตองเหนือเสืออาหารเมืองสวัสดีครับ สวัสดีครับตองเหนือเสืออาหารเมืองครับ วันนี้เรามากาดหลวงแหมรอบหนึ่ง เพื่อที่จะมาเติมเติม
ปูทิ้งช่วงก่อน
เดี๋ยวเซเว่นเซเว่น โอ้มีในรถ